ชาวเน็ตป้องภรรยาเอส กันตพงศ์อาจเพราะเหตุนี้ถึงยังไม่แจ้ง ฟื้นไม่ฟื้น ยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงหนักมากกรณีเรื่องราวดาราดังเอส กันตพงศ์ที่ล่าสุดเกิดอาการวูบกลางอีเวนต์จนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนท่ามกลางความห่วงใยของแฟนๆที่สอบถามอาการของเขาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ล่าสุดเพจวัดดังออกมาเผยรูปเอสที่ดูเหมือนชุดและสถานที่เป็นภาพปัจจุบันทำเอาคนดีใจยกใหญ่ว่าหายแล้ว แต่ไม่นานหนุ่มเอสก็ถูกจวกแรงว่าหายแล้วแต่ทำไมเงียบ ไม่อัปเดตอะไรเลย แฟนๆเป็นห่วงจนเป็นดราม่าขึ้นมา ล่าสุดในอินสตาแกรมสาวคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้ถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถกเถียงกันว่ารูปจริงหรือปลอม โดยมีคนมาตัดพ้อว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นการเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับมากๆ ตามด้วยคนมาเม้นต่อว่าภาพใหม่ค่ะฟื้นแล้วทางผู้จัดการแจ้งแล้วค่ะ ว่าฟื้นแต่ที่ไม่บอกคือสภาพจิตใจไม่ค่อยดีสูญเสียคุณลุงไปค่ะ ในขณะที่ชาวเน็ตอีกรายให้ข้อมูลว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะความที่ภรรยาคุณเอสเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งไม่เข้าใจวัฒนธรรมวงการบันเทิงของไทย ที่ต้องอัปเดตเรื่องส่วนตัวให้แฟนๆทราบทุกอย่าง และมองว่าเรื่องอาการเจ็บป่วยเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ ไม่ต้องแจ้งให้ทราบทุกอย่างก็เป็นไปได้